กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนทุกเพศทุกวัยนะครับโดยเฉพาะคนที่เกม PUBG ก็พบกับผมแบงค์SomTum ให้เสียงอีสานโดย ลำโพง vivo วี สิบเจ็ด อุ้ยรอบนี้คนลงหน่อยครับ ทำสิคุณ เฮ้ยอีบ่ถึงเลยป่ะหมอเออนอกสวยสวยสวย อุ้ย ผมนึกว่าสิบ่ถึงซะแล้ว เดี๋ยวเอ้ย ฟาร์มเลือดฟาร์มมานายพร้อมนะอุ้ย อุ้ย what คือบ่ถึก สามก่อนแล้วเออ นี่คนหนึ่งอยู่ไส อยู่ไส หนาวไม่เด้ ผมมาอยู่ข้างหน้าครับ วางไหนน้อง มาแล้ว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  เฮ้ยกระโดดยัง เฮ้ยดึงดึงยิงดึงกระโดด เฮ้ย <laughs> คนลงหน่อยอะไรนี่ ผมมาโดดคนเดียวเลยนะประเด็น มูบเลนน้ำนะครับ โอ้ ขอพระใจหลายๆที่ยิงให้นะครับ <laughs> มีคนมาเพิ่มครับ ตอนนี้ ข้างหน้านะ วางไหนน้องวางไหนเออนอกนึง เจนครับหมอบก้อนหมอบก้อนเดี๋ยวสีตายเอา เอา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 ยิงยิงยิงปิดยิงปิดยิงปิด เออ โอ้นึกว่าสิบ่ตาย เดี๋ยวเอ้ย มีของวะโอ้โหหมอนี่เป็นคนมีของว่ะ ปะโถ เป็นแต่ย่านนะเป็นคนมีของ <laughs> มีคนมาเพิ่มอีกแล้วครับข้างหน้านะโอ้โหเสียงปืนมาเลยอะ วางไหนน้องวางไหนเอ้ากระโดดลงมาสิเฮ้ย what คือว่าตาย ผมบ่กล้าแล่นขึ้นไปตรงๆอ่ะกลัวมันแล่นมาดักนะครับ เขาอ้อมนะเขาอ้อม ให้ตีนขึ้นแล้วโยงหนาวนี่แหละ โยงหนาวเลยว่ะ แต่คน คนเดียวหรือสองคน หรือสามคน เห็นแล้วครับเห็นแล้วเอ้าสองคนวางในน้องเอเคดินี่น้องเอเคดินี่โอ้โห มาปาดบาเดียวนอกเสียงเสียญาติ <laughs> เอ้า ขึ้นคิวเลยว่ะ <laughs> เหยียดเหยียดเด้อ เฮ้ยกระเป๋าสามแหม มีของบ่น้องโอ้โหเป็นคนมีของอีกแหละ เฮ้ย ไปดีกว่านะครับบ่มีคนโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วสงสัยขึ้นมาเปิงหลานแล้วเนี่ยเลยนี่ไปใส่เล่นไปใส่เอานอกหนึ่ง <laughs> มาบ่สุดบ่ แล้วอยากอยู่ที่ล็อบบี้วะน้องเอาเอาเอาหลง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 ทาง <laughs> เฮ้ย เก็บงานเลยครับเก็บงานเลย เอาตายเลยว่ะ ฮัลโหลมีกระสุนบ่ เขายังนอกอยู่ ไม่รู้ว่ามีหมู่เขาอยู่ตรงไหนวะนะครับ ไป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  โอ้โหวง วงนี้จะจัดเลยครับ โคตรไก่อะโซสิขี่รถมาฮอด โซสิขี่กวางเลดเดียมาฮอด <laughs> เอ้าผมว่าสิจอดปั๊มเลือดปั๊มมะนาวในว่าซั่น มีคนมากันให้สองคนว่ะ บ่แม่นครับอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย อีกคนหนึ่งขี่รถไปว่ะ เอ้าคือบ่หลบล่ะเฮ้ยบ่หลบล่ะ ปั๊มเลือด สโมกปิดหลังไปนะเอ้าแล่นออกไปข้างนอกอีหยังวะฮะ เพื่อหยังวะ อยู่ใน อยู่ในก้อนหินมันก็ดีอยู่แล้วฮะ <laughs> ยังม่วนเลยว่ะทุกคน เกม PUBG <laughs> ไปไปเฮา ไม่รู้ว่าหมู่เขาไปไสนะครับ เอาอู้เสียงยิงหลังยิงหลังเดี๋ยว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 ใจเย็นหมอ เอายืนลงๆสิกับสิซอยเดี๋ยวมาดิมาดิเออเอาตายเลย <laughs> ยิงโล่งๆนะ มีโอกาสถึกสวนตายแล้ว มีของวะเป็นคนมีของวะโอ้โห บ่มีเลยอะ ไปดีกว่าครับ โอ้เสียงปืนข้างหน้าครับกำลังบวกกันอยู่ เฮ้ยว้าวเขามาเติมแล้ว เสียงปืนนี่ใส่ เอามาแล้วเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าเลยครับนี่เสียงปืนเข้มขึ้นแล้วโอ้โหนี่เด็ นี่เด็เอานอกหนึ่งสวยสวยสวย เฮ้ยวัดบ่ถึกเฮ้ย โอ้โห ยังลมคมกริบ แล่นไปใส่ละเอา แล่นไปเพื่ออย่างวะ แล่นไปเฮ็ดหยังอ่ะ แทนที่สิเล่นอยู่เนินต่ำ <laughs> แล่นไปซะก็ถือยิงตุยดิลูกพี่ ไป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  มีของมาม่องโอ้โหของยังเกลือ ฮัลโหล Hello Tyrants มีคนบ่นอเฮ้ยมีเสียงปืนครับเย็นๆเอาคาคาคาเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาศัตรูก่อนเด้อหมอบกันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังยิงเขาไม่หลังรถหลังรถอะเอานอกไปสิหลังรถเหรอเฮ้ยมาอีกแล้วมาแล้วเอากระโดดให้ยังอ่ะกระโดดให้ยังอ่ะแล่นลงๆสิเก็บล็อบบี้เลยอืมสุดยอดที่แต่เขายังนอกนะเนี่ยเนี่ยอู้กระโดดมาอีกแล้วโอ้โหเจ็บเลยว่ะหมอนี่สวนเจ็บสวนเจ็บโอ้ผมประกาศจะยิงโดดๆนะครับเออเอ้าบนอกเฮ้ยจิตใจตัวเฮ็ดได้ยังวะโดดกองจ้องอีกแหละไปใส่น้องไปใส่น้อง <laughs> ยิงผ่านพงหญ้ากันนอกได้ให้แกนเอาแล่นไปใส่เอาตายเลยโอ้ผมบ่คิดว่าสิครบตีนะ <laughs> มีคูณหกคูณแปดอืมเก็บคูณแปดมายังบ่ได้ใส่เลยนะเพื่อได้ใส่สไนนะครับผมก็เลยเก็บมาไว้ <laughs> ไปดีกว่าครับฮีกับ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 หืมมันจะมีคนนะครับคนหรือบอสคนหรือบอสโอ้โหมันจะเป็นเทพเจ้าครับเทพเจ้า <laughs> ตายเลยเว้ยคนเหลือสิบคนละนอกวงโหผมขี่วนหาบักโดนแล้วบ่พอเลยครับได้เจ็ดคนน่ะจักอยู่ไสวนหาหลายรอบแล้วบ่พอนะนี่แหละสิ่งที่บ่ค่อยมักเท่าใดครับวงใกล้ๆวงสุดท้ายอะ <coughs> เฮ้ยคนข้างหน้าครับโอ้โหสวัสดีพ่อคนสวัสดีพ่อคนเอาสกิดนิดนิดสกิดนิดเดียวก็ตุย <laughs> สงสัยน่าจะเจ็บนะเจ็บวงหรือเปล่าวะเขายังนอกนะต้องมีหมู่ดิสองคนนะอืมไม่รู้ว่าเสียไปไสคือบ่อยู่นำกันแล้วแยกกันเฮ็ดหยังวะโอ้ <laughs> ไปดีกว่าครับหาขับรถเลาะลองดีกว่าช่วงเป็นวัยรุ่นนี่ผมบ่เคยเลาะเลยอยู่แต่บ้านนะครับเบิ่งโทรทัศน์เอ้ยจนแม่ด่าพู้นแหล้วตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเพราะว่าผมเพิ่งอายุสิบสอง สิบสามปีนึงอะนะ <laughs> ฮัลโหลมีผู้ใดอยู่บ่เนี่ยปกติหมู่นอกมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันดิเฮ้ยหรือที่นอนงูเหรอเหยียบไปเบิดเลยเพื่อเหยียบพ่อนะครับอืมบ้านหลังนี้คือบ่มีเสียงปืนล่ะเฮ้ยถ้าอยู่น่ะเฮ้ยอย่าดรอปว่ะเดี๋ยวเราวนไปเบิ่งหม้องเก่านะเผื่อเขานอนงูนะมีบ่เนี่ยอยู่นี่บ่เนี่ยเพื่อเราตาทั่วนะเพราะมาเช็คบ่อยู่เฮ้ยวงก็มาแล้ว <laughs> โอ้ยยังเนียนเลยไปสองคนนี่แหมนิ่งนะประเด็นบ่มีเสียงปืนเฮ้ยหนีแล้วสวยๆอยู่นำหมู่เรานะไปแล้วหมอเราไปแล้วอุ้ยยิงน็อกหนึ่งแล้วใจเย็นเท้าแน่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นะขี่รถเหยียบเลย <laughs> หมู่เรายิงก่อนโอ้ยพอดีครับรถเหยียบเท่ๆปิดงานนะครับ
We're the best.
เย้ได้กินไก่แล้วนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้ามักใครดีก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ <laughs> อู้เอ็ดสองเฮ้สัตว์ยาดไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ